ทางนี้ ทางนี้แหม ทางนี้แหมลูก มาทางนี้มา ทางนี้เหรอ เออ ค่อยๆ อึ๊บ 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 เอ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ ไปลูก มาทางนี้มา มาลงทางนี้มา มายายจับมา ยายจับนะคะ เอาลงก่อน อึ๊บ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวน้องเพชรยืนก่อน น้องเพชรยืนก่อนเด้อ อึ๊บ น้องพลอยลงไปแล้ว มา อึ๊บ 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 โอเค ไป ไป กลับบ้านไปถึงบ้านค่ำพอดี เร็วๆ <laughs> คุบฟุตบอล ฮะ ไม่หยังลูกขึ้นนาง อย่าง ขอ อยากสิขอยาย โอ้จ้า โอ้ มันมียางไหมลูก มันจะโดนหน้าหนูจะเละ ไม่ได้หรอกลูก ไม่ได้ เดี๋ยวให้ยายนางนะ ให้ยายนาง นี่ เอาขึ้นรถเลย ขอบคุณค่ะ เฮิม
หนูเอาไม่ได้
จะกินสุก ไป จ้า ไม่ได้ ไปไหน ไปไหนลูก ไปไหน ไป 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 ไปอาบน้ำบ้านเรานู่นแหละ ไปอาบน้ำที่ขอนแก่นนู่นแหละ ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว ไม่รู้ มา มา ไปบอกยายเฒ่าก่อน อย่าพึ่ง มา ไปบอกยายก่อนมา ใช่ร่มเราไหมนี่พ่อ ไปลามาไหว้ก่อน ยายเฒ่าอยู่ไหน มา มายายพาบอกยายก่อน จะไปหลายวัน จะไปกรุงเทพฯด้วย บอกยายก่อนลูก ฮะ บอกยาย
โอ้ย นานกูเมื่อย
ไปกลับบ้านใช่ไหม กลับบ้านเราขอนแก่นใช่ไหม
ไปโดนอะไรมา
เออ ขอนแก่น กลับบ้านขอนแก่นนะคะ อันนี้บ้านที่เราอยู่ห้วยเตย บ้านห้วยเตยใช่ไหม ห้วยเตย ห้วยเตยก่อน ไม่ ไม่ ห้วยเตย ห้วยเตย ซำสูง ห้วยเตย บอกก่อน ตอนนี้หนูอยู่ไหน
เด้อลาเด้อ
ไล่มันเลย ไล่มันเลย ไป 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 ไป
ช่องทางที่ชัดเจนแล้วก็เร็วแล้วก็ง่ายสุดก็คือโทร บอก นะครับ
เอ้ย เล่นจนบ่เมื่อย อยู่อยากลงรถสิ
บ่เล่นน้ำดอก ขอไป
ไป เลี้ยงมันดีโพดเนาะแต่
แล้วกลับบ้านแล้วนะคะ พี่น้อง โอเคนะคะ กลับบ้านก่อนนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย ไปหลายวันนะ 5 วัน
5 วัน 5 มื้อติ
เออ แล้วสิกลับมา กลับมาวันเกิดพอดี 21
ติ
เออ สิมาเล่นอยู่พี้ สิมานอนนำยายอีก
ห้าก็มาฉีดยาแล้ว
โอ้ 15 ก็ฉีดวัคซีนอีก
ไปดูห้องได้ไหมเนี่ย
15 ก็กลับมาแล้ว
ดูเนาะ ยานี่เนาะ
แม่น บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
หน้ากระแดงนี่ยังมาแดงแต่มามือกระแดง
เอาแดงตัวเนาะ ห้องหน้าสดๆ เนาะ
แต่เว้น